สวัสดีครับทุกคน การเลี้ยงสุนัขนั้นนอกจากเป็นเพื่อนคลายเหงาแล้ว ยังช่วยให้ผู้สูงอายุนั้นได้ขยับเขยื้อน รู้สึกมีชีวิตชีวา และก็มีความสุขมากขึ้นครับ แต่ทั้งนี้การเลือกสุนัขพันธุ์ไหนมาเลี้ยงนั้น ก็ควรคำนึงถึงไลฟ์สไตล์และก็ความสามารถของผู้สูงอายุด้วย ดังนั้นวันนี้เราจะพาพบกับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่เหมาะกับผู้สูงอายุครับ จะมีสายพันธุ์ใดบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ชิสุ สุนัขพันธุ์เล็ก ขนยาว นิสัยร่าเริง ขี้อ้อน รักเจ้าของ ชิสุเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่ายครับ ต้องการการดูแลขนปานกลาง เหมาะกับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมครับ 2. คาวาเลียร์ คิง ชาลส์ สเปเนียล สุนัขพันธุ์เล็ก ขนยาว นิสัยอ่อนโยน ใจดี เข้ากับเด็กและก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดีครับ คาวาเลียนั้นต้องการการเดินเล่นและก็การแปรงขนเป็นประจำ เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีเวลาพาเขานั้นออกไปเดินเล่นครับ 3. พุดเดิ้ล สุนัขพันธุ์เล็กถึงปานกลาง ขนหยิก ฉลาด ฝึกง่าย พุดเดิ้ลมีหลายขนาดครับ สำหรับผู้สูงอายุแนะนำให้เลี้ยงพุดเดิ้ล toy หรือว่ามินิเอเจอร์พุดเดิ้ลเพราะมีขนาดที่เล็ก น้ำหนักเบา ดูแลก็ง่าย พุดเดิ้ลเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยเห่าครับ เหมาะกับผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดมิเนียมครับ 4. ปั๊ก สุนัขพันธุ์เล็ก หน้าบี้ ขาสั้น นิสัยร่าเริงขี้อ้อนครับ ปั๊กเป็นสุนัขที่เลี้ยงง่าย ต้องการการออกกำลังกายไม่มาก เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการเพื่อนเล่นครับ 5. พอมโบกเวลช์คอร์กี้ สุนัขพันธุ์เล็กขาสั้น นิสัยร่าเริง ฉลาด คอร์กี้เป็นสุนัขที่ต้องการการเดินเล่นและการฝึกฝนเป็นประจำครับ เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงชอบความท้าทายนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 5 สายพันธุ์สุนัขที่เหมาะกับผู้สูงอายุ การเลี้ยงสุนัขนั้นมีข้อดีมากมายครับ แต่ทั้งนี้ผู้สูงอายุควรเลือกสุนัขที่เหมาะกับตัวเอง และก็ความสามารถของตัวเองนะครับ และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุนัขให้ละเอียด เพื่อให้สุนัขและผู้สูงอายุนั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ